ฝากกดไลค์ กดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งให้กับช่องมิชา สีดา ชาแนลนำเด้อจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เพื่อนๆสุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะพบกันในช่องมิชา สีดา ชาแนลมาแล้วจ้า เป็นช่องพากินพาเที่ยวแบบสบายๆสไตล์มิชา สีดาได้อจ้ะเด้อ มื้อนี้ยายสีดากับพ่อใหญ่มิชากะพามากิน ไก่ย่างไก่อบจ้าจ้าเราก็มีอ่าสลัดมักกะโรนีจ้า อ่ามาจ้าแซ่บๆแล้วกัน คนประเทศเยอรมันเนาะจ้ะเนาะเข้าเจ้าก็สิไปกินเลี้ยงกิน ในครอบครัวของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะแต่ว่ามื้อนี้พ่อใหญ่มิชากับยายสีดาบ่ได้ไปหา พี่สาวพ่อใหญ่เพราะว่าพี่เขยเพิ่นบ่สบาย เพิ่นบ่สุขภาพบ่บ่ดีเนาะจ้ะเนาะบ่แข็งแรงแต่เฮาก็เลยกินกันเองในครอบครัวในสองคนสองตายายจ้า อ่าก่อนสิไปรับชมคลิปของเฮาโปรดช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจเฮาแล้วก็ อ่าอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อจ้ะเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปของเฮาจ้ามาแซ่บๆนำกันจ้า
Prost.
Prost Frohe Weihnachten nochmal
Frohe Weihnachten. <laughs>
อืม
Ja,
สม สมหวานหวาน
aber auch ein bisschen süß, ne? Süß?
Heute nicht Wein trinken
Nein, heute kein Wein.
มาจ้าแซ่บๆนำกัน
Danke, Mensch. Danke. Für dich. Komm. Für dich, Schatz.
แซ่บด้วยจ้ะ ไก่ย่าง หมักเครื่องไว้ หมัก
Aber Pett.
อันเดอร์ดิบไหม
Die. Mhm. Nee, nee. Ja, okay. Lecker.
อร่อยไหม
Aloe. Aloe ครับ
อืม มื้อนี้อากาศดีดีจะแดดออก อืม มื้อนี้หลายครอบครัวเพิ่นก็กินเลี้ยงฉลองกันเนาะจ้ะเนาะ ในนอกครอบครัวเพิ่น สีดากับพ่อใหญ่ก็ฉลองคนสองคนตายายจ้ะ สุสุปีสิไปกินกับ พี่สาว ครอบครัวพี่สาวพ่อใหญ่เนาะจ้ะเนาะปีนี้พี่เขยเราบ่สบาย สุขภาพเพิ่นบ่แข็งแรงเนาะจ้ะเนาะเราก็มีโควิดนำพ่อใหญ่มิชากับยายสีดาก็เลย ฉลองคนฉลองกันสองคนสองคนตายายจ้ะ พ่อใหญ่หิวข้าว <laughs>
Wie immer.
ไม่มันนี่มึง
Mhm. Du, du kochst ja auch sehr lecker.
เนี่ยโอ้
Immer.
Danke, danke.
พ่อใหญ่แล้วมักกินอกไก่ ยายสี กินปีกไก่ <laughs> ยายสีก็หมักเครื่องไว้คืนหนึ่ง ตอนไอ้บ่ายๆก็มาอบจ้ะ
Danke, danke.
มักปีกมันยังค่อยติดมันค่อยแซ่บ <laughs> ไก่ตัวบักใหญ่จ้ะ กินสองคนเบิดบ่บุ กินบ่เบิดกับตอนแลงกินอีกจ้า <laughs> ใช่ไหมชัด
Hm? Mhm.
โก้เสือ
Mhm.
หุ่นเฉินนะ
Mhm. Ja,
มันยึดแฟกติ้งห้อยแต่อาเบิร์นนอกมา เนี่ย
heute Abend nochmal, genau.
นะ
Aber für uns reicht's, ne?
เนี่ย
Gut.
วันนี้พ่อใหญ่บ่กินไว้เมื่อวานนี่เมาแล้ว <laughs> หมอบักใหญ่กินเบิดผู้เดียวจ้ะเมื่อวานน่ะพ่อใหญ่ <laughs> ต้มไว้กินเอง มักกะโรนีก็แซ่บจ้ะมันมันนัวๆ
Hm? Lecker für dich?
อืมแล้วก็
Mhm.
ไก่โตบักใหญ่กินบ่เบิดจ้ะไว้กินอีกต่อมื้อแลง <laughs> ตัวใหญ่คักตัวใหญ่แน่เนาะจ้ะเนาะ จ้าสำหรับวิดีโอนี้เนาะจ้ะเนาะก็เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนพบพ้อกันวิดีโอหน้าจ้าพ่อแม่พี่น้อง อ่ายายสีดากับพ่อใหญ่มิชาก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เพื่อนๆสุผู้สุคนนะจ๊ะเนาะที่เข้ามารับชมวิดีโอของเราจ้า ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขความเจริญเนาะจ้ะเนาะ ลำลำรวยๆถูกหวยกันสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ อ่า Merry Christmas เนาะจ้ะเนาะขอให้อ่า อยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนจ้ะพี่น้องเนาะจ้ะเนาะ อ่าสำหรับวิดีโอนี้เอาไว้ส่ำนี้สากอนจ้า พบพ้อวิดีโอพบพบพ้อกันวิดีโอหน้าจ้าสบายดีสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Merry Christmas Frohe Weihnachten
Frohe Weihnachten. Bye bye.
Tschüss.
Auf Wiedersehen.
Ja, <laughs> tschüss.
Tschüss.